ถ้าคุณขายของใน Shopee อยู่ มันจะมีเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เป็นการจัดการคุณลักษณะแบบชุด พูดอย่างนี้งงแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลสินค้าของคุณนั่นแหละนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำคลิปไป2คลิปแล้วนะเกี่ยวกับการเพิ่มสินค้าแบบชุดเกี่ยวกับการแก้ไขข้อมูลสินค้าแบบชุดนะตอนนี้เป็นเกี่ยวกับการแก้ไขคุณลักษณะนะครับมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับคุณต้องชมคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับก็ถ้าคุณยังไม่ได้เข้ากลุ่มเรียนฟรีวิธีขายของใน Shopee นะครับก็สามารถแอดไลน์ @วรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามลิงก์เพื่อเข้ากลุ่มได้เลยนะครับแล้ววันนี้อย่างที่ผมบอกครับมาจัดการเรื่องเกี่ยวกับคุณลักษณะถ้าอธิบายตรงนี้คุณไม่เข้าใจแน่นอนนะครับแต่ยังไงก็ตามมันไม่ซ้ำกับ2แบบที่ผมทำคลิปไป2ตอนก่อนหน้านี้แล้วนะมันเป็นแบบไหนแก้ไขอย่างไรนะครับชมกันได้เลยครับ เมื่อคุณเข้ามาหลังบ้านของ Shopee แล้วนะครับระบบนะฮะ ก็คือ seller.shopee.co.th นะครับก็เข้ามาที่สินค้าของฉันครับ นะฮะแน่นอนว่าการทำแบบเป็นชุดเนี่ยก็คือทำทีหลายๆสินค้าเนี่ยนะมันก็ประหยัดเวลาซึ่งผมสอนไปทั้งหมดแล้วนะครับวันนี้เป็นอันสุดท้ายก็คือเครื่องมือจัดการคุณลักษณะนะครับซึ่งเดี๋ยวคุณเข้าไปดูนะว่ามันคืออะไร นะครับ เครื่องมือจัดการคุณลักษณะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับในแต่ละหมวดหมู่สินค้าเนี่ยนะฮะแต่ละหมวดหมู่สินค้าที่ไม่เหมือนกัน คุณลักษณะมันก็จะแตกต่างกัน นะเนี่ยคุณดูอย่างนี้เป็นผ้าปิดจมูกนะฮะอันนี้เป็นรองเท้าคุณดูคุณลักษณะต่างกันเพราะว่านี่มียี่ห้อแล้วก็มีเลขที่มอก.นะครับมีเลขที่ใบจดแจ้งอะไรไม่รู้นะครับแต่อันนี้มันจะเป็นขนาดเป็นวัสดุนะฮะคุณลองมาดูกระเป๋ากระเป๋าก็เปลี่ยนไปก็จะเป็นวัสดุเป็นเพศสำหรับเพศอะไรเป็นสีเป็นการใช้งาน นะครับ นะฮะถ้าเป็นเสื้อก็จะมีคำว่าเนื้อผ้ามีลวดลายมีความยาวแขนการใช้งานเห็นไหมฮะ ซึ่งมันจะถ้าคุณมีสินค้าเยอะมันก็จะมีหลายหน้าไง มันจะไม่ต้องไปทำแบบเป็นชุดที่ต้องดาวน์โหลดไฟล์ Excel ไปทำข้างนอกนะเพราะว่าอันนี้มันแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันไงเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้แต่ละหมวดมันไม่เหมือนกันดังนั้น Excel มันก็เลยทำเป็นช่องเป็นช่องไม่ได้ดังนั้นคุณต้องมาแก้ตรงนี้เองนะครับซึ่งเวลาคุณแก้ก็ตามนั้นแหละนะอย่างสมมติว่าคุณ จะแก้ เอาเป็นสมมุติว่า จะเอาเป็นสินค้าทุกอย่างตอนนี้เป็นสินค้า pre-order ทั้งหมดนะที่ ทั้งหมด29วันแล้วกันนะเลขแบบว่าตรวจง่ายเนี่ยแต่พอคุณกดปุ๊บทุกๆครั้งมันก็จะถามว่าไอ้หมวดหมู่เนี่ยหมวดหมู่ของอันเนี้ยนะเหมือนกันเนี่ยคุณจะตั้งให้เป็น เหมือนกันหมดอย่างนี้เลยไหมคุณสมบัติเหมือนกันหมดเลยไหมบางทีของมันเหมือนกันไงนะคุณจะได้ไม่ต้องทำหลายครั้งแต่ตอนนี้ผมตอบว่าไม่นะ ทีเนี้ยผมจะ มาตั้งเฉพาะตรงนี้นะเป็น29ทั้งหมดแล้วกันเดี๋ยวจะไปตรวจนะฮะ ซึ่งพอดีอันนี้มันคล้ายๆกันไง แต่ถ้าอื่นเดี๋ยวมันจะ เข้าไปตรวจยากผมเอาวิธีอย่างนี้แล้วกัน นะเปลี่ยนเป็น29หมดละนะครับ อันนี้ก็ไม่ ทีนี้พอเสร็จปุ๊บนะก็กดบันทึกทั้งหมดนะฮะมันจะแปลกอยู่อย่างนะคราวที่แล้วที่ผมสอนไปเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขข้อมูลสินค้าเป็นชุดอ่ะมันก็จะมีอยู่4แบบนะครับ แบบแรกก็คือแก้ไขข้อมูลเบื้องต้น2ก็คือแก้ไขสินค้า3ก็คือแก้ไขข้อมูลการจัดส่งแล้วก็4ระยะเวลาเตรียมพัสดุไงเมื่อคราวที่แล้วมันจะมี4อย่างอย่างนี้ซึ่ง ไอ้แบบที่4ก็คือระยะเวลาในการเตรียมพัสดุเนี่ยก็คืออันเนี้ย มันซ้ำกันอะนะซ้ำกันตรงๆเลยแหละนะฮะแต่ว่า อันนี้มาเพิ่มตรงนี้เฉยๆ ผมว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยน ระยะเวลาในการส่งสินค้านะคุณไปทำในแบบรอบที่แล้วจะดีกว่าเพราะมันทำใน Excel ได้ไงคุณแค่ลากปื๊ดลงมาคุณมี500ด้วยกันคุณลากมาทีเดียว นาทีเดียวก็เสร็จนะแต่อันนี้คุณต้องไปนั่งแก้ก็แก๊กก็แก๊กทีละอันทีละอันทีละอันนะ ใช้เวลานานมากๆนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอันนี้ต้องโผล่มาให้อีก <laughs> นะฮะโอเคแหละทีนี้ถ้าเกิดว่า มันเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะผมก็ลองให้ดูแล้วกันนะครับทีนี้สมมติว่าคุณเปลี่ยนเสร็จแล้วแหละนะสมมติว่าคุณเปลี่ยนเสร็จแล้วก็กดบันทึกทั้งหมดตรงนี้นะครับขวา ล่างที่เป็นสีส้มนะฮะ เขาบอกว่าโปรดตรวจสอบให้แน่ใจนะถ้าเปลี่ยนแล้วมันยกเลิกไม่ได้นะแน่ใจครับยืนยันเลย นะเขาเขียนว่าสำเร็จแล้วตรงนี้นะ 5/5 นะครับทีนี้จะลองเข้าไปดู ละกันนะครับเข้าไปดูดูภาพปิดจมูกนี้เลยก็ได้ นะฮะแล้วก็ไปดูข้างล่างสุดนี่ไงเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว29วันนะครับลองดูอีกสักอันก็ได้พอมีเวลาอยู่นะลองดู รองเท้านี้ละกัน นะฮะล่างสุด ก็เปลี่ยนแล้ว29วันเห็นไหมครับก็คุณลักษณะก็จะเปลี่ยนแบบนี้ถึงแม้มันไม่มี Excel นะแต่มันก็ยัง เร็วกว่าที่คุณจะเข้าไปเปลี่ยนทีละอันทีละอันนะเปลี่ยนยี่ห้อบ้างเปลี่ยน บางทีเปลี่ยนเกี่ยวกับเนื้อผ้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยถ้าคุณขายทีละเยอะๆนะอย่างนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะที่จริงทุกๆอย่างมันก็มี ข้อเด่นของมันนะครับใน3แบบ 3 แบบที่ทำเป็นชุดเนี่ยนะเนี่ยทำเป็นชุดมีอะไรเพิ่มสินค้าแบบเป็นชุดนะฮะ แก้ไขข้อมูลสินค้าแบบเป็นชุดเครื่องมือจัดการคุณลักษณะเนี่ยนะยังไงผมทำไว้หมดแล้วแหละนะครับก็ยังไงก็ถ้าคุณสนใจก็ขอลิงก์ได้นะครับ เป็นไงครับ การแก้ไขแบบชุดแบบคลิปนี้จะสั้นกว่า2คลิปที่แล้วหน่อยนะครับเพราะว่ามันทำไม่ยากแล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟล์ Excel อะไรทั้งนั้นนะครับรู้ไว้แล้วนะครับคราวหน้าคุณจะได้เปลี่ยนข้อมูลได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องเข้าไปนั่งจิ้มทีละตัวทีละตัวทีละสินค้าทีละสินค้านะฮะอย่าลืมนะครับขายของ Shopee แล้วอย่าลืมไปขายใน Lazada ด้วยนะครับเพราะว่ามันเสียเวลาเพิ่มอีกนิดเดียวนะครับผมมีกลุ่มเรียนฟรีทั้ง2กลุ่มนะครับสามารถแอดไลน์แอดวรัทภพไปสอบถามได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากขายดีบนทั้ง Lazada และ Shopee ผมมีกลยุทธ์ Warketing on Lazada and Shopee นะครับก็คือเป็นกลยุทธ์สงครามการตลาดที่ผมเป็นลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับที่จะทำให้คุณแบบว่าได้ยอดขายนะตั้งแต่เริ่มแบบว่าทำไม่ค่อยเป็นไปจนถึงแบบว่าคุณมียอดขายที่ดีอยู่แล้วแต่ขยายไม่ได้หรือว่าโตแล้วแต่ตอนนี้ตกนะครับมันมีกลยุทธ์ที่เป็นขั้นเป็นตอนเยอะแยะมากมายนะครับที่จะทำให้คุณได้ยอด1 ล้านบาทขึ้นไปต่อเดือนนั่นแหละครับ ยังไงก็สามารถสอบถามคอร์สนี้นะครับทาง LINE แอดได้เช่นเดียวกันเลยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนสำคัญมากเพราะว่าผมมีคลิปแบบนี้ทุกๆวันนะนอกจากสอน Lazada Shopee แล้วยังมีสอน YouTube สอนสั่งของจากจีนสอนทำพอดแคสต์สอนการทำธุรกิจสอนการพัฒนาตัวเองสอนการทำ Facebook โอ้โห ยังมีเยอะกว่านี้อีกเยอะแยะมากมายยังไงกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้จบลงเท่านี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ